ก็โค้ชก็จะมีทริคค่อนข้างเยอะนะครับ
เยอะใช่ไหม
แล้วถ้าถ้าถ้าพูดตรงๆก็เป็นสูตรเลยดีกว่า <laughs> เป็นสูตรให้ซ้ำใช่เราก็จะรู้ราคาอะไรหมดเลยนะครับก็ง่ายครับง่าย
อ๋อเป็นสูตรใช่ไหมครับ อืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อประสงค์คงริมนะครับผม
คือปัจจุบันทำธุรกิจเกี่ยวกับ
จริงๆเราจริงๆก็ทำอยู่แล้วครับเราก็เลยอยากมาหาความรู้เพิ่มเติมอะนะครับ
อสังหาไหมครับ แล้วเป็นไงบ้างครับเรียนไปวันแรก รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ มันก็มีมันมีบางจุดนะครับที่ทำให้เราเปิดกว้างขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เรามองข้ามเช่นพวกกระดาษชีตอะไรพวกเนี้ย
อืม ก็เลยเรื่องในเรื่องของการคำนวณต้นทุนก่อนลงมือทำจริงๆ
ครับผมครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ อืมแล้วก็อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากที่จะตัดสินใจลงเรียนนะครับ
ก็อยากจะฝากถ้าเพื่อนๆไม่มี ไม่มีประสบการณ์อะนะครับ
อืม
ก็ลองลองมาเริ่มนะครับลองมาเริ่มเรียนก่อนนะครับ
ครับ
ก็โค้ชก็จะมีทริคค่อนข้างเยอะนะครับ
เยอะใช่ไหม
แล้วถ้าถ้าถ้าพูดตรงๆก็เป็นสูตรเลยดีกว่า <laughs> เป็นสูตรให้ซ้ำใช่เราก็จะรู้ราคาอะไรหมดเลยนะครับก็ง่ายครับง่าย
อ๋อเป็นสูตรใช่ไหมครับ อืมเรียกได้ว่าเป็น pattern นะจับวางได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นใช่จับวางอย่างเดียว
ครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับโอเคครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ